โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับเราตามสัญญาว่าเราจะมาหาค่า COP กันนะครับก็มาดูเฉลยกันหน่อยนะครับ ผมก็หา ค่าของ พวก enthalpy แต่ละสภาวะนะครับ ก็มาได้ประมาณนี้อาจจะไม่มีทศนิยมนะครับ ผมก็ปัดให้มันลงตัวไปนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราคำนวณมาก็จะได้ประมาณ 30 นะครับ ก็ตรงกับเขาอยู่เนาะ นะครับ โอเค ทีนี้ รู้หมดแล้วนะครับ ก็มาหาค่า COP วันนี้ก็สั้นๆนะครับ COP ก็จะได้เท่ากับ 150 นะครับ กิโลวัตต์เนาะหารด้วย30 นะครับ กิโลวัตต์ ถ้าคิดมาตรงๆนะครับ ของผมเนี่ย ก็จะได้ 5 นะครับ COP ประมาณ 5 แต่อันนี้มัน 4.87 เนาะนะครับอ่ะผมก็ตีไป ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็ทีนี้ก็จะจบเรื่องของ Vapor Compression Cycle แล้วนะครับ คลิปต่อๆไปจะเป็นในเรื่องของGas Power Cycle นะครับ ก็จะเป็น ช่วงท้ายของ Thermodynamics 101 แล้วนะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ และพบกันเวลา 7 โมงเช้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ